สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ไปดูกันค่ะว่าแต่ละลีกแต่ละคู่ลงทำการแข่งขันเวลาไหนกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามนาฬิกา หนึ่งคู่ค่ะ เซบีย่าพบกับอาลาเบส ส่วนวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลงสนามกัน สี่ คู่ ลาสพามัสพบกับเบียเรอัลในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา มายอร์กาพบเซลตาบิโกในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีแอตเลติกบิลเบาค่ะพบกับโซเซียดาดในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และเบติสพบกับกรานาดาในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาเมเรียพบกับคิโรนาในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา และคาดิสพบกับบาเลนเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ไปดูโปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะคะ วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาเยิร์นมิวนิกพบกับโฮเฟนไฮม์ในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลงสนามกันหลายคู่นะคะ โดยที่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นคู่ของไลซิกกับแฟรงก์เฟิร์ต ไมล์ศูนย์ห้าพบกับโวล์ฟบวก ไฟบวกพบกับอูนิโอนเบอร์ลิน โคโลนพบกับไฮเดนไฮม์ และเอาส์บวกพบกับเลเวอร์คูเซน และเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ดาร์มสตัดพบกับดอร์ทมุนด์ ส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โบคุมพบกับเบรเมนในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และมึนเช่นกลัดบักพบกับซุตการ์ดในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ไปดูโปรแกรมการแข่งขันกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบ นะคะ วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจนัวพบกับโตริโนในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา จากนั้น ยี่สิบสี่ นาฬิกาเวโรนาลงสนามพบเอมโปลี และ สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีมอนซาพบกับอินเตอร์มิลาน ส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาซิโอพบกับเลเช่ตั้งแต่ช่วงเย็นเลยค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ขณะที่นาโปลีจะพบกับซาแลนิตาน่าในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา และเวลาเดียวกันกายารีพบกับโบโลญญา ส่วนฟิออเรนติน่ากับอูดิเนเซ่จะลงสนามกันในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา เอซิมิลานพบโรม่าในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตาลันตาพบโฟรซิโนเน่ในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยูเวนตุสพบกับซาซูโอโลในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ